คนที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากมายมหาศาล ร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากัน คนที่เกิดในสี่ราศีต่อไปนี้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยจะ มีรายได้เข้ามามากมายมหาศาล หาเงินเก่งขึ้น หาเงินคล่องขึ้น ชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นมากๆเลย จะมีราศีไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากคนที่เกิดในราศีแรกนะครับ คือคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับ คนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้รับ เงินจำนวนมากเลยนะครับ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโตนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับเงินแสนเงินล้านนะครับ อาจจะเป็นโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นโชคลาภที่เกิดจาก การทำมาหากิน การตั้งใจ ค้าขาย การตั้งใจประกอบกิจการงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะครับ คนเกิดราศีมิถุนช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาดี มีโอกาสที่จะมีทรัพย์มีโชคมากมายมหาศาลนะครับ ก็ขอให้คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยทำความดีต่อไปนะครับ ตั้งใจช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ให้มันทำทานสร้างกุศลนะครับ แล้วผลบุญนี้เนี่ย จะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยรวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พยายามช่วยเหลือคนเท่าที่เราจะช่วยได้นะครับ ไม่ต้องช่วยถึงแบบเกินตัวนะครับ ช่วยเท่าที่เราพอจะช่วยได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ราศีที่สองนะครับ คือคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ คนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยโอกาสเนี่ยก็อยู่ที่ว่าตัวเราอยู่ที่ความสามารถของเราส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีความสามารถเนี่ยเราก็จะสามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ นะครับ และที่สำคัญเนี่ย โอกาสเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันอาจจะ เข้ามาแบบเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่ามองข้ามอย่าปล่อยผ่านนะครับ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยโอกาสเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะครับ ยิ่ง บนโลกออนไลน์เนี่ยมีโอกาสเยอะมากๆนะครับ อย่าปล่อยผ่าน เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจอะไรเนี่ยให้เราลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ข้อมูลได้ความรู้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็ลองศึกษาหาความรู้ดูก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจ โอเคนะครับ ต่อมา ราศีที่สามนะครับที่ดวงดีก็คือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ คนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยหากใครที่เคยได้ลงทุนอะไรไว้ศึกษาอะไรไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับอ่าเรื่องการลงทุนแต่ว่าก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ศึกษาให้ ถ่องแท้นะครับ แต่อันนี้ผมขอบอกก่อนนิดนึงนะ การลงทุนในโลกนี้เนี่ยไม่ใช่มีแต่คริปโตอย่างเดียวนะครับอ่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโต Forex การค้าขายสินค้าหรือบริการต่างๆ อะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นการลงทุนเหมือนกันนะครับ คือคนสมัยนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงการลงทุนเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงคริปโตเป็นอันดับแรก ก็ใช่นะครับ แต่จริงๆการลงทุนมันมีเยอะมากๆ เรียกได้ว่ามีร้อยแปดพันเก้านะครับ ไม่ใช่คริปโตอย่างเดียวนะ ผมจะบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ถ้าพูดเรื่องการลงทุนเนี่ยไม่ไม่ได้แปลว่าเท่ากับคริปโตอย่างเดียวนะ ไม่ใช่นะครับ การลงทุนบนโลกเราเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ การลงทุนไปซื้อสินค้าเพื่อมาขายก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับ หรือลงทุนในที่ดินนาฬิกาทรัพย์สินอื่นๆ โอ้โห ยุคนี้การลงทุนเยอะมากๆนะครับ หรือการเราที่เราไปซื้อเพจมาทำมาเปิดสร้างรายได้มาทำอะไรพวกนี้ การซื้อช่อง YouTube มาทำต่อ นี่ก็เรียกว่าเป็นการลงทุนนะครับ คือการลงทุนยุคนี้ไม่ใช่ว่าคริปโตอย่างเดียว บางคนเนี่ยพอพูดถึงการลงทุนปุ๊บนึกถึงคริปโตอันดับแรกเลย ก็จริงนะครับ คือยุคนี้คริปโตเนี่ยฮิตมากบูมมาก แต่ว่าคริปโตไม่ได้แปลว่าการลงทุนทุกอย่างนะครับ การลงทุนมีเยอะมากๆ คนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน แต่ว่าก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องระวังพวกตัวปลอมในแต่ละวงการนะ ทุกวงการเนี่ยมีมิจฉาชีพอยู่แล้ว มีตัวปลอมอยู่แล้วนะครับ ก็ศึกษาให้ดีก่อนนะว่าใครของจริงของปลอมแล้วก็ค่อยลงทุนกัน นะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราลงทุนเร็วไปแล้วเราไม่ได้รู้ลึกรู้จริงเนี่ย เงินที่เราได้มา เอ้ย เงินที่เราลงไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่า ได้ไม่ได้กำไรอย่างเดียวนะ อาจจะขาดทุนด้วยนะครับ ฉะนั้นการลงทุนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อน นะครับ ต่อมาราศีที่สี่ราศีสุดท้ายที่จะปังคือคนที่เกิดราศีกันย์นะครับ คนที่เกิดราศีกันย์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต โด่งดัง มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จัก เป็นที่นับหน้าถือตานะครับของคนในสังคม ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการที่ประสบความสำเร็จนับหน้าถือตาเนี่ยก็คือพูดง่ายๆประมาณว่าแบบอ่ะถ้าสมมุติ คุณเป็น คนที่ทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ใช่ดารานักร้องการที่ประสบความสำเร็จแล้วมีคนยอมรับหน้าถือตาคุณอาจจะไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องแต่ว่าคุณอาจจะสมมุติ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเทคนิคเฉพาะทางแล้วกันคือคนอื่นต้องนึกถึงคุณอะถ้าพูดถึงคนในอาชีพนี้เนี่ยจะต้องนึกถึงคุณขึ้นมานะครับอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าประสบความสำเร็จนั่นเองสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ช่วงนี้ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับก็อย่าปล่อยผ่านไปสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะครับยิ่งเป็นคนที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งประสบความสำเร็จมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะในยุคยุคนี้นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวมาแบ่งปันวัตถุมงคลนิดนึงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลนะครับรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต นี่นะครับเป็นแบบนี้ อ่ะ ใครอยากได้นะครับทักมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ sunpredict ได้เลยนะครับด้านหน้ากล่องก็ขลังแล้วนะเป็นยันเก้ายอดนะครับมั่งมีสีสุขใครได้ไปบูชาเนี่ยดีแน่นอนนะครับ โอเค องค์ที่สองนะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อคูณนะครับแต่เป็นของวัดบัลลังก์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ รุ่นบารมีคูณทรัพย์นะครับท่านใดสนใจอยากได้ไปบูชานะครับเรียกพลังด้านดีติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ sunpredict ได้เลยโอเคเนาะ โอเคแล้วต่อมาครับรุ่นที่สามนะครับนี่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นธนบดีเศรษฐีนะครับหมายถึงความร่ำรวยนั่นแหละว่ากันง่ายๆเลยนะครับ เหรียญสวยมากนะครับนี่เป็นเหรียญ ลงยานะครับอ่าราคากันเองนะครับท่านใดสนใจอยากได้ไปบูชาทักมาที่ Facebook Fanpage นะครับ sunpredict รุ่นนี้เนี่ยมีหลายสีนะครับก็ได้มาไม่เยอะนะใครอยากได้ทักมาได้เลยนะครับทาง Facebook Fanpage เนาะก็ลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ